ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานเปิดงาน Job Expo Thailand สองพันยี่สิบสาม คนไทยมีงานทำ คนหางาน งานหาคน วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน มอบหมายนายสุรชัยชัยตระกูลทอง ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิดงาน Job Expo Thailand สองพันยี่สิบสาม โดยมีนายบุญชอบสุทธมนัสวงศ์ ปลัดกระทรวงแรงงาน นายไพโรจน์โชติเสถียร อธิบดีกรมการจัดหางาน ผู้บริหารกระทรวงแรงงาน ร่วมพิธีเปิด ท่ามกลางผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคีเครือข่ายที่ร่วมกันจัดงาน ณ เวทีกลางหอ อี เอช หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยสอง ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนากรุงเทพมหานคร ภายในงานยังมีกิจกรรมต่างๆ ที่จะเป็นการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ให้พร้อมรับมือกับอุตสาหกรรม S-Curve และ New Curve ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้จะมีการจัดงานในพื้นที่ภูมิภาคอีก สาม แห่ง คือจังหวัดชลบุรี ภูเก็ต และนครราชสีมา สลับหมุนเวียนตลอดช่วงเดือนมิถุนายน พร้อมกันนี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงานนำคณะผู้บริหารเดินเยี่ยมชมโซนต่างๆภายในงานอาทิ โซนนิทรรศการเทิดพระเกียรติศาสตร์พระราชาตามหลักปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียง โครงการจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ โคกหนองนา โซนประกันสังคม กับกิจกรรมฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรีสำหรับประชาชนทุกกลุ่ม โซนไทยมีงานทำ รวบรวมตำแหน่งงานว่างทั่วประเทศ และลงทะเบียนสมัครงานพร้อมสัมภาษณ์ผ่านทางออนไลน์สำหรับกิจกรรมภายในงาน มีตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาตลอด สาม วันนี้ค่ะ
อยากให้ช่วยพูดถึงการเปิดงานในวันนี้สักนิดนึงค่ะ Job Thailand Expo อะ
อ่าครับ
Job อยากให้ช่วยพูดถึงงานหน่อย
อ๋อการจัดงาน Job Expo Thailand สองพันยี่สิบสาม ของกระทรวงแรงงานจัดโดยกรมการจัดหางานในวันนี้นะครับ ซึ่งทุกๆปีเนี่ยเราจะมีนักศึกษาที่จบปีหนึ่งประมาณ สี่ห้า แสนคน แล้วก็มีคนที่จะต้องเข้าไปสู่ในระบบงาน แล้วก็จะมีคนที่เกษียณในภาคอุตสาหกรรมหรือภาคการบริการทั้งหมด ก็จะออกจากสถานประกอบการไป กระทรวงแรงงานโดยกรมการจัดหางานจะต้องจัดกิจกรรมการจัดหางาน ในหลายๆรูปแบบ แต่รูปแบบที่เราประสบความสำเร็จของกระทรวงแรงงานในยุคใหม่นี้ก็คือว่า Job Expo เมื่อสามปีที่แล้วเราเคยจัดล้านคนล้านตำแหน่ง เราสามารถบรรจุคนทำงานถึงหนึ่งล้านเจ็ดแสนคนถึงแปดแสนคนได้ หนึ่งล้านเจ็ดล้านแปดนะครับ แต่ในคราวนี้เราได้รวบรวมนะว่ามีตำแหน่งที่ว่างงานในประเทศเนี่ยรวมทั้งสิ้นเท่าไหร่ เราเก็บรวบรวมได้แล้วประมาณ ห้าแสน คน เราจึงนำตัวเลขที่ ห้าแสน คนเนี่ย มาจัด Job Expo เพื่อกระตุ้นให้คนว่างงาน นักศึกษาจบใหม่ ผู้สูงอายุ คนชรา แล้วก็ประชาชนที่สนใจที่อยากจะผันมาทำงานในที่ ภาคเอกชนหรือสถานประกอบการรวมทั้งกรมการจัดหางานได้ผลักดันเนี่ยก็จะผันตัวเองมาได้ ตลอดจนถึงเรียนรู้วิชาชีพ การทำอาหาร การทำกาแฟบาริสต้า หรือการทำอาชีพต่างๆ ที่เราได้เตรียมไว้ได้สอนเพื่อปั้นเหมือนปั้นเถ้าแก่เถ้าแก่น้อยอย่างเงี้ยนะ ซึ่งตรงนี้แหละที่เราจะส่งเสริมให้เกิดคนว่างงานได้มีงานทำตลอดจนนักศึกษาที่จบใหม่ด้วย ในสามวันนี้ก็คือว่าวันที่แปด เก้า สิบ มิถุนายนเนี่ยคือการจัดงาน เราก็คาดว่ามีคนเข้ามาในงานเราเนี่ยประมาณ สองถึงสามหมื่น คน และตัวเลขที่สมัครเข้ามาจากที่เราเก็บตัวเลขทางแพลตฟอร์มด้วยทางออนไลน์ด้วยนะครับ รวมทั้ง Face to Face ก็คือมาสมัครที่บูธของผู้ประกอบการเนี่ย เราคาดว่าจะบรรจุได้ถึง สี่หมื่น คนใน สาม วัน และเราจะต้องขยายไปยังภูมิภาคไปทางตะวันออกก็ใช้ชลบุรีเป็นฐานในการจัด แล้วก็ทางภูเก็ตก็ทางภาคใต้นะครับพื้นที่ภูเก็ต แล้วก็มาที่นครราชสีมา สามสถานที่ สามจังหวัดเนี้ยในสามภูมิภาคนี้ เราก็ต้องเราได้รับความร่วมมือจากเซ็นทรัลเพื่ออำนวย ความสะดวกในการใช้สถานที่ในการจัด Job Expo ระดับภูมิภาคนะครับ อีกสามสถานที่ แล้วจากตัวเลขที่กระทรวงแรงงานได้มีการวางแผนแล้วก็ได้มีการพยากรณ์สำรวจความต้องการโดยรวมแล้วเนี่ยก็คาดว่าใน ห้าแสน อัตราเนี่ย ภายในสิ้นปีนี้ก็น่าจะ สามารถบรรจุได้ครบนะครับ ตามเป้าหมายเนี่ยนะ ครับ
นอกเหนือจากกิจกรรมในการจัดหางานแล้วอะค่ะ ภายในงานยังจะมีกิจกรรมอย่างอื่นอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ยังมีการฝึกการทำอาหารฝึกอาชีพ แล้วก็มีสัมมนาให้ความรู้ในการทำธุรกิจต่างๆด้วยนะครับ
อยากให้ท่านช่วยฝากเชิญชวนหน่อยค่ะ
ครับ ก็ การจัดกิจกรรมครั้งนี้โดยกระทรวงแรงงานนะครับ แล้วก็เป็นหน่วยงานของกรมจัดหางานเป็นเจ้าภาพเนี่ย ผมเองในฐานะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงาน ตลอดจนคณะผู้บริหารกระทรวงแรงงาน ก็อยากจะเชิญชวน พี่น้อง นักศึกษาจบใหม่ ผู้ใช้แรงงาน ประชาชนที่สนใจตลอดจนคนว่างงานเนี่ย ให้ได้มาเที่ยว เยี่ยมชม กิจกรรม งาน Job Expo ในครั้งนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุด ท่านจะได้เห็น บูธ ของผู้ประกอบการ สามร้อยเก้าสิบห้า แห่ง ผู้ใช้แรงงานหรือคนที่หางานทำหรือคนว่างงานเนี่ย บางครั้งก็นึกไม่ออกนะว่าตัวเองเนี่ยอยากจะทำอาชีพอะไร แต่ถ้าได้มาเดินในงานนี้ แล้วได้เห็นบูธของสถานประกอบการ ไม่ว่าจะเป็นโรงงานผลิตอาหาร โรงงานผลิตเครื่องดื่ม โรงงาน ที่ทำพวกสินค้าอุตสาหกรรม โรงงานที่เกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างอะไรสิ่งเหล่านี้ หรืออาชีพ ที่เราจะเรียนรู้เอง ถ้าเราลองเดินดูสักหนึ่งวันเนี่ย เราจะตกผลึกเองได้ว่าอาชีพที่เหมาะกับเราที่สุดเนี่ยมันคืออาชีพอะไร แล้วจะเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ผู้ใช้แรงงานหรือคนว่างงานเนี่ยได้ กระตุ้นให้ตัวเองเนี่ยเข้าสู่อาชีพที่ตัวเองชอบ แล้วถ้าเข้าสู่อาชีพที่ตัวเองชอบ ความสำเร็จของงานเนี่ยก็จะได้รับอย่างแน่นอนนะครับ ก็เลยอยากจะเชิญชวน นะครับ ให้ผู้ที่สนใจคนว่างงานนักศึกษาประชาชนได้มา เยี่ยมชมกิจกรรมหรือมาท่องเที่ยวในกิจกรรม Job Expo ที่ไบเทคบางนาในครั้งนี้ครับ
ท่านค่ะภาพรวมของการจัดงานในวันนี้โดยส่วนตัวแล้วท่านมองเอ่อโดยภาพรวมเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อวันนี้เรามาในนามของบริการแรงงานสภานะครับ ก็เพื่อที่จะได้ ติดตามดูการขับเคลื่อนของกระทรวงแรงงานนะครับ ก็ต้องขอชมเชยเลยว่ากระทรวงแรงงานที่เริ่มโครงการนี้ดีมากนะเพราะว่า ได้นำ ผู้ประกอบการซึ่งมีความต้องการแรงงานนะครับ แล้วก็ มีอัตราด้วยนะครับประมาณห้าแสนอัตรานะครับเป็นเป็นทำงานในประเทศประมาณ สี่แสนห้าหมื่น และต่างประเทศอยู่ที่ ห้าหมื่น นะครับ มาอยู่ที่เดียว แล้วก็ทำให้ แรงงานได้สามารถที่เข้าถึงได้ง่ายนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอชมเชยว่าได้ดำเนินการอย่างดีทีเดียวนะครับครับซึ่งจริงแล้วเรามีอัตราการว่างงานอยู่ที่ไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าในเกณฑ์ที่ดี แล้วก็ถ้าโครงการนี้สำเร็จก็ทำให้คนไทยทุกคนมีงานทำครับ
ท่านจะมีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมไหมคะสำหรับการจัดงานในปีหน้าจะมีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติม
ใช่นะ เออผมว่าจริงๆแล้วเรื่องของการทำงานนี่คงจะ ให้ความสำคัญต่อเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับ รวมทั้งการทำงานของแรงงานได้รับการคุ้มครองอย่าง Decent Work นะครับคือทำงานปลอดภัยช่วยอะไรใหม่นะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของการแรงงานที่มี เอ ไอ เข้ามาแทนที่นะครับก็ต้องมี ทำเข้าใจกับแรงงานว่าเขาจะมี แนวทางอย่างไรที่จะให้แรงงานนั้นสามารถที่จะควบคุมให้ เอ ไอ ทำงานแทนเขาได้
อยากให้ท่านช่วยเชิญชวนหน่อยค่ะสำหรับนักศึกษาจบใหม่หรือว่าผู้ที่ว่างงาน
ก็ในฐานะที่กรรมาธิการแรงงานก็ดีใจมากที่เห็นกระบวนการขับเคลื่อนที่ทำให้ แรงงานได้เข้าถึงแรงงานได้ง่ายขึ้นนะครับก็ ขอชมเชยและขอให้แรงใจและก็ขอให้แรงงานได้ติดตามนะครับ มาสมัครงานที่นี่มีทั้งผู้ประกอบการกว่าสี่ร้อยแห่ง มาอยู่รวมกันที่ที่เดียวนะครับง่ายมากนะครับก็ผมขอให้โครงการประสบความสำเร็จต่อไปครับ